เย็นหมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ นี่แบบนี้เลย เคยลองทำกันบ้างไหมครับ ตัวนี้ทำได้ง่ายมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่ผมปลูกนะครับ ตอนนี้อายุ สามสิบห้า วันสามารถเก็บรับประทานได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะโตได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับสะระแหน่เป็นวันเดียวกัน รวมไปถึงใบชะพูที่ผมปักชำในในวันเดียวกันนะครับ จะอยู่ตรงนี้ สิ่งสำคัญที่จะปลูกผักแพรวนะครับ ให้สวยงามเนี่ย มันปลูกง่ายจริง แต่จะปลูกให้สวยงาม ปลูกให้แบบกินได้นานๆเนี่ยมันมีวิธีนะครับ หลังจากที่เรากินเหลือนะครับ หรือเรามีอยู่เนี่ยท่อนพันธุ์เนี่ย เราจะเตรียมดินนะครับ อันนี้เป็นดินเก่านะ โดยจะมีอ่าพวกปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ดินหมักด้วยกันเนี่ย แล้วก็ใช้เป็นการปลูกอ่าพวกผักบุ้งผักชีนะครับ มาแล้ว ซึ่งก็จะมีความร่วนซุยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยที่มันยาวๆเนี่ยให้คุณหักเป็นข้อสั้นๆเนี่ย อย่างนี้เลยนะ ติดหนึ่งใบสองใบเนี่ยเสียบลงไปลึกๆแบบนี้ ยอดนะครับ เนี่ยรีบแบบเนี้ยเสียบไปลึกๆ อย่าไปเสียบแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่าไปเสียบแบบนี้ ถึงมันติดนะครับ มันจะส่งอาหารได้ไม่ดี เนี่ยแล้วใบใหญ่ๆเนี่ยเด็ดทิ้งไว้ก่อนนะครับ เขายังไม่ต้องการสังเคราะห์แสง เพื่อมาดูแลระบบต้นเขา เขาขอตอนนี้ขอแค่ระบบรากงอกก่อน เสียบแบบนี้นะครับ เนี่ยให้มีแต่ก้านเขาก็ติด ตรงนี้ปลูกง่ายมากนะเสียบไปเลยนะครับ แต่ขอให้ลึกๆนะครับ แต่ถ้าท่อนพันยาว หักให้สั้นลง ตัดให้สั้นลงนะครับ เนี่ยแบบนี้เสียบรวมก็ได้ แต่ว่าขอให้ลึกๆนะถ้าให้ดีจะเป็นยอดแบบนี้นะครับ เด็ดใบออก อย่างเงี้ยสามารถทำตามได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็เสียบเข้าไปลึกๆ เนี่ยให้โผล่มาเฉพาะใบ ส่วนนี้นะครับหักเป็นสองท่อนเลยก็ได้ เสียบ เสียบ ตัวนี้ทีเด็ดนะครับ ยอดหักไว้ เนี่ยมันจะมีความยาวประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป เนี่ยหักเสียบได้เลย หลังจากนั้นให้เรารดน้ำเปล่าตามนะครับ เท่านี้เอง ช่วงแรกอย่าให้พึ่งโดนแดดโดยตรงนะครับ เนี่ยเท่านี้ครับเสร็จแล้วครับ
วันนี้พระเอกของเรานั่นก็คือผักแพรวหลายคนไม่รู้จักผักแพรวนะครับแต่หลายคนก็รู้จักอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับเป็นพืชสมุนไพรที่กินแล้วช่วยให้นะครับระบบหายใจดีได้เหมือนสมุนไพรพวกกะเพราเหมือนอะไรเงี้ยคุณสมบัติจะประมาณพวกนี้ก็คือเผ็ดร้อนนะครับรวมไปถึงเราใช้ในเมนูอะไรได้บ้างนะครับของอีสานก็จะมีพวกต้มแบบลาวๆต้มแซ่บนะครับรวมไปถึงพวกเมี่ยงอาหารเวียดนามเนี่ยตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยเขาจะชูรสชาติของไม่ว่าจะเป็นแหนมเนืองนะครับรวมไปถึงเมี่ยงผักต่างๆเนี่ยขาดตัวนี้ไปก็แย่เหมือนกันนะครับรวมไปถึงเป็นผัก กับแก้มได้นะครับ ตัวนี้ปลูกในกะละมังเราสามารถยกไปแบบนี้ได้เลยนะฮะสมมติว่า เราไว้ตรงเนี้ยเราไม่ชอบณจุดตรงนี้เราอยากเอาไปประดับตรงไว้หน้าบ้านแล้วก็เดินมาแล้วก็วางไว้นะครับได้เลยอายุการปลูกตั้งแต่เป็นดินแบบนี้นะครับสามสิบห้าวัน สามสิบห้าวัน นะฮะก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ การปรุงดินในตอนที่คุณเห็นผมผมปักชำเนี่ยผมปรุงดินยังไงบ้างใช่ไหมครับทำง่ายมากๆแล้วให้น้ำหมักชีวภาพไปแค่สี่ครั้งในภายสามสิบห้าวันเนี่ยฮะผมนับดูนะครับก็จะเขียวได้เลยถ้าเราไม่ให้รดแต่น้ำเปล่าก็อาจจะได้ถ้าเราปรุงดินดีโดยไม่ต้องให้อะไรเลยน้ำเปล่าก็ได้ถ้าคุณปรุงดินตามนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการให้น้ำหมักชีวภาพร่วมด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้ใบเขียวบางใบที่มันเหลืองมันก็จะเร่งให้เขียวกลับขึ้นมาได้ นะครับสังเกตเลยผมใช้ดินในพื้นที่หนึ่งส่วนนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะ มูลสัตว์แห้งนะครับจะเป็นชนิดไหนก็ได้ ขี้ควายขี้วัวนะครับมูลไก่ที่มันไม่มีกลิ่นแล้วหรือปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นแกลบเผาไม่มีเป็นขุยมะพร้าวได้นะครับหรือไม่มีจริงๆอ่ะแค่ ดินในพื้นที่นะครับก็สามารถปลูกตัวนี้ได้นะครับใส่พวกอ่ามูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักโรยๆนิดหน่อยก็ได้หรือให้ดีเลยเนี่ย ครึ่งครึ่งกันอย่างนี้นะครับแต่ในภาชนะที่ผมทำตอนนี้นะฮะก็คือแกลบเผาหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนนะครับ มูลสัตว์แห้งหนึ่งส่วนแล้วก็หมักอยู่อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ปลูกพืชนะวิธีของผมก็คือผมปล่อยเลยเนี่ยจับดูเย็นแล้วผมจึงนำไปปักชำหรือนำต้นกล้าที่เราเพาะดีๆแล้วมาปัก หยอดลงไปปลูกเข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวก็จะโตนะครับอันนี้ก็เริ่มเริ่มทำนะครับเนี่ยแล้วเวลาที่เราเด็ดกินนะครับให้เราเด็ดแบบนี้นะ ไม่ต้องเด็ดเฉพาะยอดนะครับเด็ดให้ไปลึกๆแบบนี้ แล้วเราค่อยไปแต่งเอาเฉพาะตรงที่กินเพราะอะไรนะครับ ลำต้นเวลาที่จะส่งอาหารใหม่นะครับมันจะยาวไปสมมุติว่าเราเด็ดแค่ยอดตรงเนี้ยนะครับนิดเดียวกว่าเขาจะส่งจากรากขึ้นไปเนี่ยมันนานนะครับเดี๋ยวต้นมันจะโทรมให้เราเด็ดชิดๆแบบนี้เลย นะฮะและหลังจากนั้นเราก็บำรุงด้วยน้ำหมักชีวภาพของผมเป็นปลาทะเลนะครับแล้วก็ถ้าใครมีฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดใส่ไปได้เลย รวมไปถึง ตัวนี้มันง่ายมากๆขอแค่คุณจิ้มลงดินนะครับระบบรากนี่ คือมันจะขึ้นเยอะมากๆนี่นะฮะผักอินทรีย์ของเราถ้าไม่ใช่ปุ๋ยเคมีมันจะกรอบมากเด็ดง่ายมากๆนะครับ ไม่มีสารเคมีไม่มียาทุกชนิดนะครับปลูกโดยสายธรรมชาติ เนี่ย เวลาที่เราจะเคลียร์ไปเนี่ยจะใช้นะครับแค่นิดเดียวเราก็เด็ดนิดเดียวได้แต่ว่าผมแนะนำให้เด็ดแล้วไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับ เนี่ย เราจะได้เป็นการเคลียร์แปลงตรงนี้เราเหมือนการแต่งสาวอะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เขาแตกมาใหม่นะฮะแล้วรอบสองครับก็จะงามมากขึ้นนะฮะทุกครั้งที่เราเด็ดให้เด็ดอย่างนี้แล้วก็จะแบ่งปันหรือ หรือจะนำไปปลูกเพิ่มก็ได้สังเกตไหมครับตัวนี้ง่ายมากระบบรากเนี่ยคือเขาจะขึ้น แบบอุดมสมบูรณ์มากนะครับ วิธีให้นะครับเรามีอะไรก็สามารถให้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องซีเรียส ถ้าเราไม่บำรุงนะครับ มันก็ไม่การันตีว่าของคุณจะเขียวแล้วสวยนะครับ เก็บกินแล้วมันอร่อย แล้วก็เพิ่มรสชาตินะครับ ตรงนี้เป็นน้ำหมักปลาทะเล ตรงนี้เป็นสังเคราะห์แสง จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สลับรอบกันใช้ก็ได้ หรือจะผสมกันก็ได้ อย่างเช่นถ้า บัวรดน้ำตรงนี้แปดลิตรนะครับ เราจะให้สังเคราะห์แสงที่ ถ้าต้นประมาณนี้นะ สี่ฝา ตัวนี้กลิ่นจะมีนะครับ แต่มันก็จะช่วยตึงไนโตรเจน แล้วก็จัดการนะครับ พวกซากอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ จากการโรคบางชนิดนะฮะ รวมไปถึงตึงไนโตรเจน แล้วก็ถ้าใครที่ใส่ผงชูรสลงไปด้วยเนี่ยมันจะมีสารเร่งเขียวก็คือได้จากผงชูรสนั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ผสมเพื่อประหยัดนะครับ แต่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็งามได้นะฮะ หลังจากนั้นก็ ลดลาดไปได้เลย นี่ครับ ผสมเยอะๆ เท่านี้พอแล้วก็เหลือ แล้วก็ลดพืชตัวอื่นได้ อันนี้เป็นพริกหวานนะครับ เป็นต้นหอม เป็นสับปะรด เป็นผักชี ต้น เป็นสวิตชาร์ดนะครับ รวมไปถึงพวกเนี่ยสวยๆเนี่ย อันนี้อายุเป็นปีแล้วนะ ก็คือสามารถให้ได้เลยนะครับ เป็นอ่ากะเพราโดนทั้งใบโดน อันนี้โหระพานะครับ ใบผักอีตูนะครับ รัวเลยพี่น้องรัวเลย อันนี้แตงโมนะครับ เมลอนในกล่องโฟมนะครับ ตรงนี้เป็นเคลที่ปักชำนะครับ เห็นไหม เคลเนี่ยสามต้นเนี่ย เป็นกิ่งปักชำจากต้นแม่คือต้นนี้นะครับ ส่วนครั้งก่อนที่ผมพาทำในเรื่องของเศษหญ้ามาหมักเนี่ย ผมก็ยังทำให้ดูอีกนะครับ ว่าจากเหลืองๆเนี่ยมันเริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็เท่านั้นเอง วันนี้ก็เลยพาทุกคนนะครับ มา ดูวิธีการปลูกผักแพรวแล้วก็วิธีการบำรุง สามารถบำรุงให้กับ ได้ทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเนี่ยต่อไปก็ทำข้าวดำนานะครับโซนนี้ก็คือเรากินข้าวทุกวันเราก็ต้องมีแบ่งพื้นที่ให้ปลูกข้าวได้ทั้งทุกวันนะทั้งปีอ่ะให้มีนาปังนาปีอันนี้ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้เป็น อ่าพุทราเดี๋ยว ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างปลูกในกระถางแล้วก็ปลูกบนต้นอ่าขออภัยครับปลูกในกระถางแล้วปลูกลงดินนะครับมีข้อแตกต่างและข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงส่วนเศษหญ้าเศษอะไรเงี้ยที่เราถากถางนะครับ เราก็นำมาเป็น ปุ๋ยนะฮะให้ท้ายคลิปให้เขามาดูนิดนึงอ่ะ ตรงนี้จะเป็นเศษหญ้านะครับหมักขึ้นมาเนี่ยอ่ะข้างบนมันอาจจะเป็นเศษหญ้าเหมือนเดิมอ่ะลองผมจะเขี่ยดูด้านล่างนะครับ เย็นหมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นปุ๋ยหมักได้นะครับนี่แบบนี้เลย บ๊ายบายเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ